ฮะ
อ้าวอยู่ไหน
มาหาพ่อทำไม จะเอาอะไร เอาอะไรคะชี้ เอาอะไรคะ เอาอันนี้เหรอ ชอบค่ะ หนูชอบหนมครกเหรอคะ อ่ะ นี่ไง พ่อให้กิน เดี๋ยวเลอะลูก เชื่อพ่อ พ่อถือให้ ที่รักให้เขาถือได้ไหมเนี่ย
ถืออะไร
เขาอยากถือมากเลย
ถืออะไร
นี่ไง เขาตามเรามาเรียกพ่อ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 กิน
ไม่ได้
โอ
ให้ไหม
้อะไรเนี่ย อ่ะ ไหนใครอยากกินยกมือขึ้น ใครอยากกินยกมือขึ้น โอ้ คนนี้อยากกิน
นมครก
ให้กินยังไงดี
มาแล้วนมครกนมครกนมครกให้เขากัดดีกว่าไหม
ให้มันแบบ เออ
ลองชิมดีกว่า
ทำไมไม่ถือให้หนูกัด ทำไมอะอร่อยนะ
นี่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  เป็นไงทำหน้า ทำไม
<laughs>
โอ้โหโอ้โหมัน happy นะมัน
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้อีกทีนึง
อ่ะคนนี้คนนี้อ่ะ
เต้นเต้นด้วย happy อ๋อ
ไอวะไอวะจ๋า
ไอ้ว่าไอ้ว่าไอ้ว่าเอาไหมคะ
happy
ไอ้เอาแล้วเหรอ อร่อยนะลูก
มัน happy อะนะเราอะ โอ้โหกินทุกอย่าง
ไอวะไหนบอกไม่กินไงอ่ะมีให้ถือ
ไหนที่อร่อยไหม
อร่อย
อืมกินทั้งชิ้น
<laughs> ดูเขายิ้ม
อืม เป็นไงลูกขนมครก อ่ะกินกินกินอร่อย
แต่ตรงนี้มันมันมันแหลมนะมันมีกลัวมันจะบาดคอหนู
จะกินอีกไป
อ่ะน้องพี่หยิบสิลูก
ครับ
อ้วนกัดไปรูดแต่ไส้ไปเพราะว่าฟันมันกัดไม่ขาด
ยิ้มยิ้ม ใหญ่
No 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 no
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
แม่คะ จะไปกินโอลิบี
ครับ
ตอนตอนตอนบีไปใช่ปะ แม่ให้โอริโออัน
เหรอครับ
ใช่
ไม่ใช่นะป้าเอ็มให้โอริโอเหรอ อ๋อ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 
เออโอ๊ยหนูอย่าผลักกันสิคะลูก
ของหนูเอง
ชอบชอบชอบอืมจับจับนั้นเลย
ระวังระวังระวังไอวาตก
พักนี้อะไรอ่ะ
ชอบมากเลย
<laughs> ไอวาลูก ไม่เอาแล้วเหรอคะ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโอ้โหจับมือเลย
ยิ้มทุกคำ
แม่เอาตบคอกันดี
ได้น้องพีน้องพียกทั้งทั้งหมดนี้ไปให้ป้าเอ็มเลยถือดีๆนะลูก
ให้พี่เอ็มหยิบเองลูกให้พี่เอ็มหยิบเอง
อ้าวอ้าว
อุ้ย
อุ้ย
อัญญา
ถืออย่างนี้สิลูกเออ
อัญญาบอกว่า
อ่าอ่านี่คนนี้เขากิน
อัญญาบอกว่า
บอกว่าอะไร จะกินขนมครกทำไมไม่ใช่อาจารย์บอกว่าทำไมเอาขนมครกฉันไปหมดเลย
อ้าวเออ อัญญาบอกอ้าว
ทำไมเอาขนมครกหนูไปหมดเลย
อัญญาบอกอ้าว
คนนี้ก็กินนะ ก็ชอบเหมือนกันนี่นะลูกใช่ไหมคะ
นี่ค่ะมันหนักนะลูกนะ
อืม
เอาไปหาหมามีหาหมามีดีๆหาหมามีดีๆ
อัญญาหนมครกลูก
พอแล้ว พอแล้ว
หันมาก่อน
อ๊บ
มันไม่ซื้อดีมาให้เราฟรีไป
อะไรครับ
ขนมครกไง
ซื้ออะไรมา
ไม่เอาแล้วลูก
เดี๋ยวก่อน
ไอวา
โอ้ยยังไง เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
จริงเหรอ
ไม่อร่อยเหรอะคะ
เหรอลูก
นั่งไงดีนั่งไงดี
เปรี้ยว
นั่งไงดีสิ มาพูดทำให้
น้องพีมันไม่ดี
เป็นไรอ่ะพี่
น้องพีน้องพีสไลด์แล้วไปโดนโดนโต๊ะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
น้องพีสไลด์แล้วไปโดนที่ที่มันดำ
ทำไมน้องพีผิวเข้มจังตอนนี้
ฮะ
อ้าวอยู่ไหน
มาหาพ่อทำไม จะเอาอะไร เอาอะไรคะชี้ เอาอะไรคะ เอาอันนี้เหรอ ชอบเหรอ อ่ะขอขอก่อนขอ ขอค่ะ โอ้โหไว้สวยมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ่ะพ่อป้อนพ่อป้อน อืม อันนี้นี่นี่
ทำไมเดี๋ยวไม่เป็นคนลาวแล้วหรอ
ลูกชายออกไปงานไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายลูกชาย ลูกชายลูกชายไม่ได้ถ่ายเลย
ชอบค่ะ หนูชอบหนมครกเหรอคะอ่ะ นี่ไง พ่อให้กิน เดี๋ยวเลอะลูก เชื่อพ่อ พ่อถือให้
มีการ อุบิเหตุ
ที่รักให้เขาถือได้ไหมเนี่ย เขาอยากถือมากเลย
ถืออะไร
นี่ไงเขาตามเรามาเรียกพ่อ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 กิน
ไม่ได้
ดูสิพ่อพ่อหล่อไหม
หนูถือแล้วมันก็เละเทะหมดสิลูก
เออสั่นตรงนู้นสิ
โอ้โห
อ่ะ เอาไหม
มันมีโอริโอ
นี่แน่เขากินนี่มา ไม่เอาไม่เอานั้นน้องกินไม่ได้หรอก อัญญากินนี่ดีกว่าขนมครกอัญญาขา
อยากกินขนมครกต่อ
ดุจังเลยอ่ะคนนี้
happy สุด
อะไรแก้มเนี่ยป้าเล็บไม่ออกนะปล่อยหรอ
เอ้าป้ายแก้มทำไม
ลูกสาวป้าออนไปไหนเนี่ย
นี่ไปรอกินขนมครกพ่อ
ๆป้าออนเอาขนมครกมาป้อนเขาสิ เดี๋ยวเขาจะอยู่ตลอดเลย
อุ้ยป้ามีหนมครก
ไปหาป้าออนเลยคะอัญญาป้าป้าออนมีขนมครกค่ะลูก
เดี๋ยวป้าล้างมือก่อนป้าล้างมือก่อน
ตอนแรกป้าไม่เอาเลยป้าออนมีขนมก็ไม่ไปไม่เอาไม่ นี่ป้าออนมีขนมจริงๆ
เคลียร์อีกนะเคลียร์อีกจะหมดแล้วใช่ไหมกินสวนนะ
เดี๋ยว
มาแล้ว
ขนมปัง
นี่อัญญาป้าออนมีขนมครก
อุ้ยตี้ที่มาดูแลใหม่ เอาไหมคะ
ขอค่ะ
โอ้โหไว้สวยด้วย
สวยไหม
ใช่
สวยด้วย
น้องกินยังไง กินนิดเดียว
กินกินแต่ไส้เขาค่ะพี่ออน
ขนมมัน
ตรงนี้มันมันแข็งอะไอตรงเปลือกมันอะ
ฉีกฉีกให้เขานิดนึงฉีกครึ่งนะครับ
เออให้เขากินตรงกลาง
อ่า อ่ากินกินกินป้อนเขาเลย
อ่ะกินกิน
ขนมปังสตรอเบอรี่
เดี๋ยวป้าบีให้ก่อน
โอเค
โอ้ยตายละ
มืออ่อนไหมล่ะ
อ่ะ
เย้
อ่ะอ๋ออ๋อเอากินเอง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 กิน
เขาอยากกัดเองเขาอยากกัดเองเขาอยากกัดเอง
ทำอะไรลูก
เอง อ่ะกินเอง
ปวดหัวแล้ว
ไม่ใช่ พี่เอาขนมปังสตรอ
ระวังเขาเลยนะครับ
มานี่นี่สิลูกมานี่
เอาขนมปังสตรอเบอรี่อีกแล้ว
เอาสตรอเบอรี่อันนี้ก่อนไหม
ไอ
เอาไหม
มานี่สิพี่ทีมามีไม่รักครับ
ใช่ใช่ช้อนอ่ะสี่รอบแล้ว
เราไปยก น้องมีกินอะไร
มามีมามีมามีอยู่ครับ
กินอะไรเรา
มานี่ลูก
กินแต่ไส้โอริโอ
อันนี้กี่กรัมอะโบ
สามร้อยอะไรเหรอ
พี่อยากเอา
หนึ่งร้อย
ร้อยห้าสิบ
ใช่ไหมพี่อยากเอาอันใหญ่
เพราะมันมีมันมีเนื้อมันเลยหนักเข้าใจปะ
เนี่ยเดี๋ยว
สตรอเบอรี่
นี่อยู่ตรงนี้ลูก
เหมือนกันสตรอเบอรี่
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางเนี่ย
ก็เหมือนกันไงก็ระบบก็ทำให้พี่ทีก็ใช้อันนี้
เนี่ย
อร่อยเนาะ
อ่าของเบฟู้ด